อาม่าคนหนึ่งเขามาแบบ เอ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมมันคนคลั่งชาติกันเยอะจังอ่ะ ติดทำไมธงชาติอ่ะเขารู้แล้วแหละว่าเป็นคนไทย น้องไรเดอร์เขาก็หันไปบอก อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมเคยคลั่งแล้วมันไม่ดีคลั่งชาติดีกว่าป้าไม่เปลือง ให้ฟรีไปเลยไม่คิดตังค์ถูกใจ คือตอนนี้หน้าร้านป้าจอยก็จะมีงานธงชาติขายแบบนี้เนาะ แล้วมีน้องไรเดอร์เขามาแวะซื้อไปติดรถธงชาติ แล้วก็มียายอาม่าคนหนึ่ง เขามาแบบ เอ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมมันคนคลั่งชาติกันเยอะจังอ่ะ ติดทำไมธงชาติอ่ะเขารู้แล้วแหละว่าเป็นคนไทย คลั่งชาติเหรอ น้องไรเดอร์เขาก็หันไปบอก อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมเคยคลั่งแล้วมันไม่ดีคลั่งชาติดีกว่าป้าไม่เปลือง ชอบชอบให้ฟรีไปเลยไม่คิดตังค์ถูกใจ ถูกใจป้า แล้วมีน้องไรเดอร์เขามาแวะซื้อไปติดรถธงชาติ แล้วก็มียายอาม่าคนหนึ่ง เขามาแบบ เอ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมมันคนคลั่งชาติกันเยอะจังอ่ะ ติดทำไมธงชาติอ่ะเขารู้แล้วแหละว่าเป็นคนไทย คลั่งชาติเหรอ น้องไรเดอร์เขาก็หันไปบอก อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมเคยคลั่งแล้วมันไม่ดีคลั่งชาติดีกว่าป้าไม่เปลือง ชอบชอบให้ฟรีไปเลยไม่คิดตังค์ถูกใจ ถูกใจป้า คือตอนนี้หน้าร้านป้าจอยก็จะมีงานธงชาติขายแบบนี้เนาะ แล้วมีน้องไรเดอร์เขามาแวะซื้อไปติดรถธงชาติ แล้วก็มียายอาม่าคนหนึ่ง เขามาแบบ เอ้ยเดี๋ยวนี้ทำไมมันคนคลั่งชาติกันเยอะจังอ่ะ ติดทำไมธงชาติอ่ะเขารู้แล้วแหละว่าเป็นคนไทย คลั่งชาติเหรอ น้องไรเดอร์เขาก็หันไปบอก อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมเคยคลั่งแล้วมันไม่ดีคลั่งชาติดีกว่าป้าไม่เปลือง ชอบชอบให้ฟรีไปเลยไม่คิดตังค์ถูกใจ ถูกใจป้า